ฮะ เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่ที่ นาของสาวปูเปียวหรือน้องปูเปียวนี่เองทุกคนเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC หมู่สุขุสุคนสิเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศทุกคน มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดคือเก่าทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดในคลิปนี้ก็มาหาพี่แหละทุกคน ทางน้องปูเปี้ยวกับ ทางแม่เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ก็มีเนาะของขวัญหรือว่าของฝาก จากหนุ่มและไทยเฮ็ดงานอยู่อเมริกาทุกคนเนาะเพิ่น ผ่านให้บ่าวศิลัดนี่เนาะ เป็นสะพานให้เพิ่นทุกคนเนาะ เอามามอบให้ว่าซั่นซะ ทุกคนเนาะก็สิบ่เว้าหลายอย่าห่างทุกคนเนาะ มีแต่ว่าเราสิขึ้นไปโอ้ไปลมกับ น้องปูเปี้ยวและทางแม่เพิ่นนำเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของน้องเพิ่นเนาะ ว่าคุยกับอ้ายเพิ่นคนนี้เนาะมีความคืบหน้าแบบ เปลี่ยนแปลงหยังแหน่บ่ทุกคนหรือว่า แนวใดทุกคนเนาะไปเข้าไปโอ้ไปลมกันเลยทุกคน โอเคทุกคนเนาะโดยสบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีทางแม่นุ้ยเนาะ
โดย
น้องปูเปี้ยวทุกคนมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้ว เป็นจังไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะได้หยังกินไหมมื้อนี้
ว่าจะจ้ำแจ่ว ไม่ได้
จ้ำแจ่ว แล
บ่ได้หยัง
บ่มีแนวกินบ่
โดย มีแนวกินแม่บ่สำบายแล้วก็บ่ฮู้ กินหยังแม่บ่ได้ไปหาหยัง
คือแม่นี่บ่สบาย
โดย
เป็นหยังบ่สบายเป็นไข้หยัง
ไข้หวัดไข้อันนี้นี่แหละ
โอ
สอง้สามมื้อแล้วลุกก็บ่ได้เมื่อยเมื่อวานนี่ก็เป็นวิน
อืม โดย
ได้ไปหาหมอไปกวดสุขภาพเบิ่งแล้วบ่
มันมีแต่ไปให้เพิ่นใส่สโลมให้เมื่อวานนี่
อืม
เป็นจั่งใดดีขึ้นแล้วบ่ซั้นแหม
เออไข้แน่แล้ว
โอ
ใส่ส้โลมฉีดยาใช่เมื่อวาน
แม่บ่สบายบ่มีผู้ใดหากิน น้องปูบ่ได้ไปหาแทนบ่ซะ
บ่
<laughs> หาบ่เป็นบ่หรือว่าแนวใด
บ่เป็นหาแล้ว
หาบ่เป็น
หาบ่เป็นเนาะ
บ่เคยเด้
โดย
โดยทุกคนเนาะ แม่เป็นไข้มาได้จักมื้อแล้วนี่
3-4 มื้อแล้วได้
3-4 มื้อแล้ว โอ้ ตั้งแต่เป็นไข้มานี่กินข้าวหยังแต่ละมื้อซะ
กินไปแบบนี้แหละจ้ำแจ่วจ้ำจุไปนี่แหละเทื่อเขาก็ซื้อจ้ามซื้อหยังลูกเมื่อแล้วก็ซื้อจ้ามซื้อนั่น10-20 พันเขากินสองพ่อลูกเขาทั้งแม่จะกินข้าวบ่แซ่บ
โอ
บ่อ้ยากข้าว
แม่นเลยเนาะช่วงนี้
อืม
คนบ่สบายเฮ็ดหยังก็บ่อยากเนาะ
แม่น
ทุกคนเนาะ ถือว่ามามื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็บ่สบายหั้นแหละทุกคนคือว่าอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยเนาะ คือมื้อซี้แหล้วนี่ร้อนมื้อนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยว
ร้อนก็ร้อนนะแท้ว่าได้คันนอนแล้วก็หนาวก็หนาวบ่ฮู้บ่อยู่
แม่น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ตอนนี้แหละมันเอ็ดได้คนเจ็บคนไข้ฮะ
โดย
แม่นความเนาะ โดย
หรือเป็นจั่งใดทางน้องปูเปรี้ยวคุยกับ <coughs> ทางอ้ายเพิ่นทุกมื้อนี่
โอเค
โอเค ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะตั้งแต่ที่เรามาถ่ายมื้อนั้น มาจนฮอดมื้อนี้นี่เคยผิดเคยเถียงกันอยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะมีงอนกันอีกบ่ มีงอนกันอีกบ่
บ่
บ่มีแล้วแม่นบ่ เป็นจั่งใดเป็นเครื่องของฝากที่อ้ายเพิ่นซื้อให้น่ะ พอใจอยู่บ่
พอใจ
พอใจอยู่เนาะ โดยอ้ายเพิ่นก็ คันสิเว้าได้แล้วก็ อ้ายเพิ่นก็ดูแลเนาะหรือว่า support เท่าที่เพิ่นดูแลแล้วก็ support ได้เนาะ เพราะว่าหนึ่งมาเรานี่ก็ยังเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเนาะ
แม่น
ถ้าให้จะให้อ้ายเพิ่นนี่ทุ่มเทหมดโตหมดอันก็เพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยง
ก็ แม่นแม่นบ่ติเพิ่นได้ตัวนี้ก็
โดย เพิ่นเอาง่ายๆคือช่วยได้เท่าที่เพิ่นช่วยได้ในตอนนี้เนาะ
แม่น
เพราะอ้ายเพิ่นเองก็คือว่าแล้วเพิ่นก็ บ่ได้รวยเนาะแล้วก็อาจจะบ่จนหั้นนะแต่ก็พออยู่พอกินนะเพิ่นก็ได้ โดยแต่ก็ถึงบ่ว่า น้องปูเปรี้ยวก็พอใจอยู่เนาะ ย้านว่าโอ๊ยอ้ายเพิ่นดูแลได้ส่ำนี้บ่ เฮ็ดงานอยู่ทางไกลสิ เบิ่งแยงน้องได้ส่ำใดส่ำนี้บ่เนี่ยนะอ้ายเพิ่นย้านน้องว่าติอ้ายเพิ่นหั้นนะ ก็คือว่าบ่มีปัญหาตัวนี้เนาะ
เข้าใจอยู่ทางนี้ก็
โดย
ลมมื้อเช้านี่เป็นไดแม่นโทรศัพท์ดับปะแล้วบ่
ป้าคุยจนโทรศัพท์ดับพู้นบ่
อ้าวบ่ได้แบตเด้เพิ่นโทรมาแล้วก็
เป็นจั่งใด
อืม
เนี่ยแบตมันน้อยเดียวเพิ่นโทรมาเฮ็ดลมน้อยเดียวนึงยันโทรศัพท์ดับ
โอ้
แบตเบิดเนาะ
ลมกับอ้ายเพิ่นเบิ่งจักเทื่อเนาะ คุยกับอ้ายเพิ่นเบิ่งจักเทื่อ
ก็หลายเทื่อ
หลายเทื่ออยู่ส่วนมากจะเป็นโทรบ่
แชตเอา
ส่วนหลายแชตเอาสองมื้อแล้วเพิ่นโทรวานนี้ก็โทรมื้อนี้ก็โทร
โดย
แต่เช้า
อืม
เพียงแต่ว่าแบตบ่เป็นใจเนาะ
แบตนี่แหละ
โดยทุกคน ก็คือมาในมื้อนี้เนาะคือทางแม่ ก็ได้บอกทางอ้ายเพิ่นคือกันเนาะว่าแม่บ่สบายแม่นบ่
บอกเพิ่นแล้ว
เมื่ออ้ายเพิ่นรู้อ้ายเพิ่นก็ มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ผ่าน ทางบ่าวศิลัดนี่แหละเอามามอบให้เพิ่นว่า ก็เป็นจำนวนเงินหั้นแหละก็คือเป็นค่ายาบ่หรือว่า ค่าซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเนาะ
โดย เพิ่นก็บอกเอิ้นไปหาหมอแต่วานนี้แม่ว่าบ่มีเงินแม่ว่า
โดย
เพิ่นว่าสิให้แต่วานแต่เพิ่นว่าบ่ทันหั้นเด้แล้วแม่ละบ่ไหวแล้วแม่ไปก่อน
โอ้ ก็ยังดีอยู่เนาะที่ว่าเราไปหาหมอได้อยู่ไปไหนไปเซ็นเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นแล้วเขาป้าพี่น้องเด้ญาติพี่น้องเด้ ใส่ให้ลมกันได้อยู่ดอก
โอ้ใครอยู่ซั้นเนาะ
โดย
ก็คือมามื้อนี้ก็มีสองส่วนเนาะจำนวนเงินก็ได้ มีได้ทั้งแม่และลูกว่าง่ายๆกันเนาะ เพราะว่ามาแต่ละเทื่อนี่มีแต่ให้แม่เนาะ
โดย
ยื่นให้แม่ให้แม่แต่รอบนี้เพิ่นสิให้ลูกนำรอบนี้ ก็เป็นจำนวนก็เงินอยู่2 ล้านเนาะก็ตกอยู่ผู้ละล้านแม่กับลูก เนาะ ขออนุญาตมอบให้ก่อนเด้อ
คนละครึ่ง
อันนี้ขออนุญาตให้แม่ก่อนเนาะมาอันนี้1 ล้านมาแม่เด้อ อันนี้ให้น้อง ปูเปรี้ยวเนาะอ่ะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
โดย
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ทั้งเจ้าของเงินทั้งผู้มานำให้ก็ได้
โดยสาธุเนาะ
โดยสาธุเนาะ
ทางแม่ก็ให้เซาเนาะเซาไวๆ
ทางน้องปูเปรี้ยวได้เงินได้ คิดอยู่ว่าน้องหลาสิเอาเงินนี่ไปเฮ็ดหยังดีไปใช้จ่ายในส่วนใด หรือยังคิดบ่ออก
ไปซื้อเสื้อ
ได้เสื้อ
โอ
ซื้อเครื่อง
้
ได้กระต่ายใส่เครื่องแน่
โอ้
อืม
แม่นอยู่เรื่องเสื้อเนาะ ที่ผ่านมาเฮาทางบริษัทจะซื้อมาให้เป็นสิ่งของเนาะว่าจะเป็นผ้าห่มบ่หรือว่าเป็นอันยาสีฟันเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะแต่เสื้อนี่เพิ่นอยากให้ซื้อแต่ ทางเฮาบ่รับ <laughs> คือได้ยินแม่ว่าน้องเป็นคนที่แบบเลือกเนาะ
มีแต่บอก แม่ขนาดแม่ใส่เป็นแม่แท้ๆแม่ยังบ่เคยบ่กล้าซื้อให้เพราะว่าแม่เคยซื้อให้แต่น้อยๆพวกก็ บ่ถูกใจหั้นนะ
โดย
ซื้อมาให้ลูกแต่ลูกนะเอาไปให้อันหลานหั้นนะ
อืม
เพิ่นบ่มักเลยแม่บ่เคยซื้อให้ได้มีแต่เอาเงินให้มีแต่
โดย
อื
บางทีก็พาไปเองแต่
ม
โดยนั่นแหละ
น้อยๆพู้น บ่เคยซื้อให้จักเทื่อเพราะว่าซื้อบ่ถูกใจเด้
โดย
<laughs> คนนุ่งเครื่องยากอันนี้นะ
ย้อนเหตุผลนี้แหละที่ทางที่เฮาก็บ่รับเนาะเฮาก็เลยบอกอ้ายเพิ่นว่าฝากให้น้องเพิ่นซื้อเองมันจะได้บ่เสียเงินหลายเทื่อเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าซื้อถ้าเฮาซื้อมาปุ๊บน้องบ่ใส่ก็ต้องได้ซื้ออีกแม่นบ่เพราะว่า
แม่นแม่น
ด้วยความที่ว่าอ้ายเพิ่นอยากให้หั้นนะ เฮาก็เลยตัดสินใจให้น้องเพิ่นซื้อเองถ้าว่าเป็นอย่างอื่นนี่สิรับให้อยู่สิช่วยอยู่เนาะเป็นสะพานให้ได้อยู่
อืม
โดย
มีแต่ว่ารอบนี้สิเป็นเสื้อให้น้องปูไปเลือกเอาเองเนาะ สิมักสีใดสไตล์แบบใดเนาะ <laughs> ตามใจน้องเลยตัวนี้
โดย
ช่วงนั้นซื้อผ้าห่มมาให้ก็กั้นใจอยู่ย้านทางน้องเพิ่นบ่ห่มบ่หยังหั้นนะ
ผ้าห่มสิได้แล้วผ้าห่มคันเครื่องนุ่งส่วนตัวเพิ่นนี่น่ะบ่ได้
โดยนั่นแหละ
อืม
<coughs> ต้องให้เพิ่นหาเองเลือกเอง
เฮาก็เข้าใจเนาะในส่วนที่ว่า
โดย
ผู้ใช้เนาะบางคนซื้อมาบางคนบ่ผู้ใช้เบิดใช้แล้วเบิดบ่มีความมั่นใจเนาะในความที่เราบ่มักหั้นนะ
แม่น
บ่กล้าใช้ใช้ปุ๊บนี่บ่กล้าออกจากเรือนก็มีบางคน
แม่น คันตัวเพิ่นมักของเสื้อแม่ซื้อมานะ เอาไปก็มี <laughs> แม่ซื้อมาเอง
แบบแม่ซื้อมาใส่บัดนี้น่ะเพิ่นมักจังซี่บ่
บางเทื่อลูกมักก็ลูกเอาไป <laughs> แบบนั้นได้
โดย
บางเทื่อลูกซื้อมาบางเทื่อตัวเองไปซื้อแท้ๆยังบ่ถูกใจมานุ่งมือหนึงแล้วก็บ่มักแล้วก็ทิ่มให้แม่ <laughs> แม่นุ่งต่อ
อื ม
แบบ
แบบนั้น
แม่กับลูกนี่หุ่นใกล้เคียงกันเนาะ <laughs> แม่บ่ใส่ลูกใส่แม่ลูกบ่ใส่แม่ใส่จังซี่เนาะ
แม่ ใส่เครื่องร่วมกันได้
แทนกันได้
โดย <laughs>
โดย อ่ะ
สิไปซื้อมื้อนี้ได้บ่น้องละ
ยังบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้แม่ยังเมื่อยอยู่
อืม
ถ้าไปนี่แม่ต้องไปนำบ่
แม่นแม่พาไปเด้เพราะว่าเข้าในเมืองบ่กล้าให้ไปผู้
อืม
อืม
เดียว
โดย
โดย
แต่มีแต่ว่าอดใจรอเนาะน้องละให้ทางแม่เซาหายเนาะ
โดย
ให้เพิ่นหายคักก่อนจั่งให้เพิ่นพาไป
อืม
มัน
สิไปซื้อแต่เสื้อหั้นบ่ หรือว่ามีแนวอยากไล่อันแนวอื่นอีก
พวกเครื่องสำอาง
อื
เครื่องสำอาง
เครื่องใช้
ม เริ่มเป็นสาวเลยเด้เนาะ <laughs> เริ่มอยากแต่งแล้วบัดนี้เนาะ
เริ่มเลย เริ่มแล้ว
เออ
เครื่องใช้เครื่องถือเริ่มเปลืองแล้วบัดนี้
อืม <laughs> นับมื้อเป็นสาวขึ้นแต่ละมื้อได้เห็นหมู่แต่งหมู่หยังงามบัดอยากงามนำหมู่แม่นบ่ <laughs> กะว่าพออยู่บ่น้องละ1 ล้านนี่
ก็ซื้อแทบบ่พอแหละก็ซื้อ จำแนวจำเป็นนั่นแหละ
เออเอาแต่แนวที่เราจำเป็นก่อนเนาะ
เอาแต่แนวจำเป็นเครื่องคู่มือนี่มันหยังก็แพง
อืม
จับเครื่องชุดหนึ่งก็ไปละ3-4แสนละ
โดย
แน่นอนเนาะ
อืมแม่นความ
เครื่องคู่มือนะ
ถ้าว่าเราจะเอาราคาถูกมันก็มีแต่ว่า
มีเยอะ
มันใช้ได้บ่โดนเนาะ
แม่น
มันจะเป็นหนึ่งผ้าบางเนาะเราใช้ปึ๊บเราซักเทื่อสองเทื่อนี่ก็เอาแล้วเริ่มแล้ว
อืม
แม่น
เริ่มอยากยานเริ่มบ่เป็นตาใช้แล้วเสื้อคุมื้อนี้
โดย
มีแต่ว่าเอาเลือกคักๆเอามักแน่นอนจั่งเอาเด้อน้องหล้า <laughs> เออ
แม่น
โดย
ก็มีแต่ว่าแหละทุกคนเนาะก็มีช่วงนี้ก็คือเป็นการที่น้องปูเปรี้ยวกับอ้ายเพิ่นเนาะเป็นการที่ว่ากำลังเบิ่งกันอยู่เนาะ คุยกันไปเรื่อยๆ พู้นแหละจนฮอดมื้อจุดหมายปลายทางพู้นแหละเนาะที่ น้องได้ว่า3 ปีบ่ แม่นบ่
ได้
หรือว่าลดแล้วบ่หรือยัง ยัง3 ปีคือเก่าอยู่
ลดบ่ได้
<laughs> ลดบ่ได้พู้นน่ะเนาะ
ลดบ่ได้เพราะว่า อายุมันยังบ่คู่ควรหั้นนะ
อืมโดย
ทางที่ดีอย่าให้เพิ่มกว่านั้นอีก
อืม
โอ้ถ้าเป็นไปได้เนาะ
<laughs> เป็นไปได้อย่าให้เพิ่มกว่านั้นอีกเพราะว่าอย่าให้ผู้นี้ใหญ่อย่าให้อัน
อืม
คือเว้าแล้วให้รู้หยังหั้นนะ
โดย
โดยเราก็
อันนี้เพิ่นยังบ่รู้หยังเด้ยังน้อยคือเว้าแหละเอากันไปก็จะได้เพิ่นว่า แนวนั้นแนวนี้ญ้อนหยังญ้อนทางนี้ยังบ่ทันใหญ่หั้นเด้เพราะว่านิสัยบ่คือกันหั้นนะ
อืม
นิสัยเด็กน้อยกับนิสัยผู้ใหญ่บ่คือกันเดะ
อืม
แม่นๆอยู่เนาะ
แม่นอยู่อืม
อยากให้จิตใจคอของทางนี้ใหญ่ก่อนหั้นนะ
แบบว่าให้เพิ่นมีแบบ ความคิดที่ว่าแบบกว้างขวางแบบเป็นผู้ใหญ่เต็มโตเนาะ
แม่นแม่น
โดยก็มีแต่ว่าเรื่องนี้ก็มีแต่ให้ทางน้องปูเปรี้ยวแล้วก็แม่เพิ่นก็คุยกับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
แนวใดแนวใดก็ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่ การตัดสินใจเนาะทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ ทั้งอ้ายเพิ่นนำแล้วก็ ทั้งน้องปูเปรี้ยวนำหั้นแหละเรื่องนี้
คันจะ
โดย น้องปูเปรี้ยวได้คุยกับอ้ายเพิ่นก็บ่มีผู้บ่าวคนอื่นมาแซวหยังบ่
บ่มี
บ่มีบ่คันมีนี่สิลมอีกบ่ <laughs> เป็นแนวใด อยากลองเบิ่งกับอ้ายผู้นี้เนาะ
โดย
ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ โดย ก็ถือว่าตั้งแต่เราเฮ็ดคลิปมาเนาะส่วนหลายเขาเจ้าสาวเปิดใจนะแบบหรือว่าหาคู่จั่งซี้นะเขาเจ้าจะคุย1คน2คน3คนบางคนเผื่อไว้เขาเจ้าว่า แต่มาเห็นน้องนี่คือคุยคนเดียวเนาะหรือว่าที่ผ่านมาเคยลมบ่ถูกใจแล้วคือบ่คุยเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่คุยได้ ลมผู้ใดก็อย่าวัยรุ่นก็อย่าคันว่าเพิ่นลมเห็นหน้าลมมื้อหนึ่งสองมื้อบ่ถูกใจเพิ่นบ่ลมแล้วได้อันนี้ บ่แม่นว่าสิลมไปม่วนคือบางคนเนาะเขาลมแก้เหงาแม่นบ่
อืม
โดย
ผู้ใดเข้ามาดีบ่ดีก็เจ้าลมหมดแม่นบ่ผู้หญิงเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นบ่ลม
โดย
บ่ลมเนาะ ใจบ่มักคือบ่ลม
คันบ่มักแม่นบ่ลม
เจ้าสิหล่อแนวใดก็ละ
สิหล่อก็อย่าสิแบบใดก็อย่านะสิเอาเงินให้ก็ตามบ่ลมคันแบบบ่ถูกใจหั้นนะ
เนาะ โอ
อื
ต่างกับเครื่อง
้
ม
ของเพิ่นนี่ก็ได้คันบ่ถูกใจแม่นบ่เอา คนก็คือกันบ่ถูกใจแม่นบ่ลมบ่เว้านำ
มันก็ดีไปอีกอย่างเนาะตัวนี้เนาะคือแบบใจเราเด็ดขาดเนาะ
โดย
แบบมักเราก็ลมเราบ่มักเราก็บ่คุยบ่ต้องแบบ
แม่นบ่ให้ความหวังเขาหั้นนะ
ให้ความหวังเพิ่น แบบนี้ก็ดีกันน้องหล้าเนาะ ว่าได้ใหญ่เต็มสาวเพิ่นสิเปลี่ยนบ่ได้เดะ
อืม
<laughs> ทุกคนเนาะ
โดย
<coughs> โอเคทุกคนเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ ถือว่าว่าแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้น้อยไปไส
หลับแล้ว
เพิ่นนอน
เมื่อยลิ้นแล้วก็หลับแล้วผู้เดียว
อืมสบายแท้ เนาะ
เครียดเครียดให้แม่เมื่อคืนนี้แม่นอนอยู่นี่แม่ใส่สโลมเด้
โอ
อื้ ม
แม่บ่เข้านอนนำแล้วก็แม่ถอดสโลมประมาณ3 โมงเช้าเข้าไปนอนสิกอดเพิ่นเพิ่นไห้
อื
โอ้จักเครียดแล้วเนาะ
ม
เพิ่นไห้ได้
<laughs>
ปัดหนีอยู่
เอ
เพิ่นมุ่นไป
โดย
อ
หาพ่อเพิ่น
อืม
น้อยๆมันเครียดเฮา
โดยใส่ชะโลมถุงหนึ่งหลายปานใดแม่
เมื่อวานในซองถุงถุงน้อยเพิ่นใส่ให้หมดเท่าไหร่หมด400,000ปลายบ่ทั้งยาซักยาหยัง
อื
เพิ่นใส่ให้เมื่อวาน
ม โดย
เพิ่นให้ใส่ซองถุงเลยมันถุงน้อยถุง500นะ
โดย
อืมอืม
หมดไป2ถุงเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ยังมีขิงไข่อยู่บ่จั่งใด
ยังเมื่อยยังอันนั้นเพลียยังบ่อยากเข้า
แต่ว่ายากินนี่ยังมีบ่
อยากกินแบบเป็นพวกส้มพวกอันนั้นน่ะนะ รสจัดอันนั้นจะคิดอยากแบบนั้น
อืม
โอ้คือว่าแล้วคิดอยากแต่แนวคลำเนาะ
คิดอยากแต่แนวเพิ่นกิน
อยากแต่แนวเพิ่นให้มาหมอห้ามบ่ให้กิน แต่ว่ายากินนี่แม่นี่มีบ่ตอนนี้
อยากกินบ่มีได้บ่ได้ซื้อเมื่อวานมีแต่เพิ่นวางยาซักยาให้บ่ได้
โอ้มีแต่ซักยา
ยังบ่ได้เอา
อืม โดย
โดยอ่ะ ทุกคนเนาะ มีแต่ว่าให้แม่หายไวๆเซาไวๆเนาะ
โดยขอบใจ
น้องปูเปียกก็ดูแลแม่ไปก่อนช่วงนี้ <laughs> หั้นแหละเฮ็ดแทนแม่แล้วช่วงนี้ก็เนาะแม่นบ่
โดย
พ่อได้ลงสวนผัก
พ่อบ่ลงอ้าวลูกสาวคือบ่ลงลูกสาวนี่ <laughs>
พ่อได้ลงสวนผัก
เออ
หดผัก
เออ
ตางแม่
อืม
อืม
ตอบคิดว่าน้องปูเปี้ยสิรับแทนบ่แม่นเนาะทั้งพ่อรับแทน เฮ็ดหยังซะน้องแต่ละมื้อซะ
ลุกนึ่งข้าว
โอ้หน้าที่คือนึ่งข้าวแต่งอยู่แต่งกินบ่คัน
ได้กันเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเรือนนี่แหละ
อืม
อืม
โดย
เอาน้องเนาะ นี่แหละหน้าที่เพิ่น
น้องป้อนข้าวน้อง
คือว่าหลักๆเพิ่นก็แม่ก็อยากให้เพิ่นมาเอาน้องเนาะ ดูแลน้องส่วนนี้
แม่เอาน้องซอย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างจานแม่นบ่
แม่น
อืม
คันว่าเพิ่นบ่มานี่ก็จักไผสิเอาลูกให้หั้นแน่น้องแล้วก็
โดย
บ่มีไผแลง่ายๆเพื่อสิขึ้นมาก็6 โมง 7 โมงเพื่อสิแล้วผักแล้วหญ้า
อืม
เพื่อสิได้นึ่งข้าวป้อนไผก็ได้ ไผแต่ลูกนี่
โดย
โดย
มาซอยแล้วไผแน่ฮอดโมงฮอดยามแล้วขึ้นมาก็ได้กินโลดหั้นนะ
อื
ใครอยู่เนาะ
ม
แบบเราไปเฮ็ดเวียกงานมาเมื่อยเพิ่นขึ้นมาบ่ต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกเนาะ
แม่น
สิเมื่อยตื่มอีก นี่แค่หนึ่งมา
โดย
ขึ้นมาปุ๊บมันก็ได้เห็นผ้าขาวผ้าน้ำเนาะลูกสาวแต่งไว้ท่าแล้วเนาะ
แม่น
โดย
โอเคซั้นเนาะ
โอเคเนาะทุกคนเนาะคือมาในมื้อนี้ก็ถือว่าสะพานเฮาด้วย
อืม
เป็นเวียกให้เพิ่นก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์เนาะ เงินก็ฮอดมือทั้งแม่แล้วก็ทั้ง น้องปูเปรี้ยวก็นำทุกคนเนาะ เงินในส่วนนี้มอบให้แม่สิไปใช้จ่ายในส่วนใดก็ แล้วแต่แม่เลยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังน้องปูเปรี้ยวก็คือกัน เนาะคือเฮาเป็นเงินเฮาแล้วเฮาก็ต้อง จัดการเองเนาะสิซื้อหยังก็ได้เลยเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าหั้นแหละให้น้องก็ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับอ้ายเพิ่นตลอดไปเนาะ เดี๋ยวเป็นใดๆใดก็ รายงานหรือว่าทางเฮาก็สิมาอัปเดตตื่มเนาะ โดยก็มีแต่ว่าทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันในมื้อหน้าเผื่อมีหยังเพิ่มเติมเนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็ขอให้แม่เซาไวๆเนาะทุกคนเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ขอบใจนะ
เอาสบายดี
สบายด
สวัสดี
ี